ความสุขนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้นะคะ เมื่อเขามีความสุขกายสบายใจ ก็จะทำให้สมองของเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรอบด้านโดยไม่มีขีดจำกัดเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ นับว่าเป็นช่วงเวลาทองของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะคะ วันนี้ค่ะ พี่โนมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเสริมสร้างความสุขให้กับลูกน้อยมาฝากกัน ติดตามชมกันได้กับช่วง Mother&Care Talk ค่ะ ช่วง Mother&Care Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงช่วงเวลาของ Mother&Care Talks แล้วล่ะค่ะ พูดถึงเรื่องของความสุข นะทุกคนอยากมีความสุขทั้งนั้นล่ะค่ะรวมถึงคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าแล้วความสุขเนี่ยมันสร้างได้หรือเปล่าแล้วจะสร้างเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกมีความสุขไหมคะแล้วเราจะปลูกฝังความสุขได้หรือเปล่านะคะดิฉันว่าวันนี้น่าสนใจค่ะบรรยากาศของ Mother&Care Talks วันนี้จะมาสร้างความสุขค่ะกับคุณหมอท่านนี้ค่ะแพทย์หญิงอดิศสุดาเฟื่องฟูนะคะท่านเป็นกุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรมเด็กจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือว่าคุณหมอคนสวยของดิฉันเองนั่นเองสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาชวนคุณหมอสร้างความสุขแต่จะไม่แค่มีความสุขเฉพาะนะดิฉันกับคุณหมอเท่านั้นแต่ว่าจะส่งผ่านความสุขให้คุณผู้ชมทางบ้านให้คุณผู้ชมทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ไปส่งความสุขให้กับคุณลูกต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
คนเราต้องมีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยความสุขในผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างเช่นเราตื่นมาวันนี้นะคะบรรยากาศเศร้าๆซึมๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผลต่อการทำงาน
ทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กเช่นกันนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นหมอเด็กก็พูดถึงเรื่องเด็กๆนะคะความสุขก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่จะช่วยในกระบวนการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยประกอบด้วยเรื่องของสมาธิ
ค่ะ
นะคะ การจดจ่อนะคะ แล้วก็ความจำ
ค่ะ
นะคะ ถ้าหากเด็กเนี่ยเรียนรู้ด้วยบรรยากาศแห่งความสุขนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลที่เด็กได้รับนะคะ เด็กก็จะนำไปจัดเรียงในแฟ้มความจำของเด็กเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากความจำระยะสั้นก็จะแปลงเป็นความจำระยะยาว
ระยะยาว
นะคะค่ะ
นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
ดิฉันถามคุณหมอก่อนต้องแอบบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเห็นคุณหมอสวยๆปิ๊งๆแบบนี้นะเป็นคุณแม่แล้วด้วยอีกบทบาทหนึ่งที่คุณหมอต้องสวมเป็นคุณแม่ของคุณลูกด้วย
ค่ะ
ถามคุณหมอก่อนเพราะว่าคุณหมอเปิดด้วยประเดิมว่าเช้ามาเนี่ยคนเราต้องมีความสุขผู้ใหญ่ต้องมีความสุขด้วย
ค่ะ
คุณหมอส่งผ่านความสุขให้ลูกยังไงก่อนทุกๆวันเนี่ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าอุ๊ยลูกมีความสุขและเรียนรู้ได้ดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้ลูกมีความสุข
ค่ะ
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือตัวคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะคะ เราส่งผ่านความสุขให้ลูกได้นะคะ นอกจากเป็นเรื่องของการพูด
ค่ะ
นะคะ ที่เรียกว่าพูดเหมือนสุนทรียะสนทนานะคะ พูดให้เข้าหูนั่นเอง ถ้าพูดภาษาทั่วๆไปไม่ตื่นมาก็บ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ <laughs> ยังไม่ตื่นอีก ตื่นได้แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตื่นมาคงไม่มีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะรู้ไหมบางทีแทนที่จะคุณแม่จะพูดให้อย่างที่คุณโนยกตัวอย่างเนี่ยนะคะเนี่ยไม่ตื่นสักทีแม่ปลุกตั้งนานแล้วแม่ก็อาจจะบอกว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลยลูก
อ๋อ
แม่คงจะรู้สึกดีใจมากเลยนะถ้าลูกตื่นมาดูพระอาทิตย์ด้วยกันเห็นไหมคะคือฟังแล้วเด็กก็จะรู้สึกค่ะทั้งๆที่เป็น
คนละอารมณ์เลยนะ
message หรือเป็นข้อความเดียวกัน
เดียวกันคือมีเป้าหมายเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความรู้สึกว่าอยากร่วมมือหรือว่าอยากมีส่วนร่วมในเรื่องของตื่นขึ้นมาเองเนี่ยนะคะมันก็จะโอเคขึ้นไม่ตื่นมาด้วยความหงุดหงิดนะคะนอกจากนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะการสื่อสารด้วยท่าทางนะคะบางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าแววตาสีหน้าหรือหน้าตาเราเต็มไปด้วยความวิตกกังวลนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ลูกเองเนี่ยเขาเซนส์ได้
อ่า
นะคะค่ะ
หมายความว่าไงหมายความว่าลูกสามารถสัมผัสได้ว่าแม่เป็นยังไง
ใช่ค่ะในเด็กโตๆเนี่ยคุณแม่บางท่านอาจจะมีประสบการณ์ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ลูกจะถามเลยว่าวันนี้คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าดูหน้าตาเศร้าๆนะคะทีนี้ถ้าคุณแม่เศร้าอยู่แล้วก็ไปกันใหญ่เลยคุณแม่จะรู้สึกโอ้โหตายแล้วทำไมลูกแบบเป็นเด็กน่ารักจังรู้สึก
อ๋อ ค่ะ ก็ไปกันใหญ่เลย ค่ะ
ความรู้สึกของลูกนะคะทีนี้หมอเองก็อยากฝากว่าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะใช้ทริคนี้ได้กับเด็กๆอย่างเช่นบางทีลูกนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเข้าไปถามเขาเองเลยว่าลูกมีอะไรอยากคุยกับคุณแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีอะไรกังวลไหมคะ
ค่ะ อ่า
ถ้าเขามีเรื่องที่กังวลอยู่เขาก็จะเปิดใจแต่ไม่ใช่ว่าวันๆเราก็แบบว่ามารุมมาตุ้มกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นจนลืมมองลูกไปด้วย
ค่ะ ไปด้วยว่าตอนนี้ลูกรู้สึกยังไงเป็นอารมณ์ไหน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณหมอพูดอย่างนี้แสดงว่าเรื่องของความสุขเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่วัยทารกเลยเริ่มยังไงคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เอาตั้งแต่เริ่มท้องเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อตั้งแต่อยู่ในท้องเลยอ๋อค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะคะในสมัยโบราณเขาจะเรียกว่าพออย่างเราอย่างเงี้ยอย่างคุณโนก็มีประสบการณ์ใช่ไหมคะพอรู้ตัวว่าตัวเองท้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคุณแม่ทุกคนก็ต้องรู้สึก
ดีใจ
ปิติดีใจถ้ารออยู่นะคะก็เขาเรียกว่ามีจิตปฏิสนธิใช่ไหมคะพอตรวจ
ค่ะ อ่าค่ะ
urine preg test แล้วว่าโอ้โหให้ผลบวก
ค่ะท้องแล้วค่ะ
คุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็เริ่มที่จะเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันจากทานกาแฟเยอะก็อาจจะไม่ทานเลยหรือลดลงนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวขึ้น
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้พอลูกคลอดออกมาเนี่ยการที่เราได้เลี้ยงดูเขาเองนะคะแล้วก็แปลความต้องการต่างๆของเขานะคะแล้วก็ตอบสนองให้ตรงกับความต้องการของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่ามีอารมณ์ผูกพันกับคนเลี้ยงนะคะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นมี
อื ม
bonding attachment นะคะเด็กเองเนี่ยนอกจากมีอารมณ์ผูกพันกับคนเลี้ยงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่นะคะหรือว่าคนเลี้ยงคนอื่นอาจจะเป็นคุณยายหรือพี่เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ คุณยายคุณย่าพี่เลี้ยงก็แล้วแต่
นะคะ ซึ่งจะสำคัญมากๆเลยในช่วง 1 ปีแรกนะคะทีนี้เนี่ยพอเด็กเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเติบโตไปพร้อมกับความรู้สึกว่าเขา
ค่ะ
to be lovable คือเขาเป็นที่รัก
อืมค่ะ
นะคะทีนี้พอโตขึ้นหน่อยอาจจะวัยเตาะแตะเราก็ไม่ได้รักอย่างเดียวก็ต้องให้สามารถทำนู่นทำนี่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะอย่างคุณโนหรือหมอหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยคือเราปากกัดตีนถีบกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
สองคำเท่านั้นแหละค่ะหลักๆก็คือ be lovable คือทุกคนจะอยู่ได้ต่อเมื่อรู้สึกว่าฉันเป็นที่รักแล้วก็ be capable คือฉันเป็นที่ต้องการฉันสามารถทำได้
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆของการสร้างความสุขให้ลูกเนี่ยก็คงอยู่ที่สองหลักนี้นะคะค่ะ
สองหลักนี้ แสดงว่าอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอว่าถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกหรือว่าเป็นคุณแม่คุณแม่เป็นคน
ค่ะ
เครียดประจำเนี่ยเป็นคนอารมณ์เสียง่ายมากใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วบางทีแบบเห็นลูกร้องก็หงุดหงิดสิ่งเหล่านี้ส่งผ่านไปถึงลูกไหมคะ
ค่ะ ก็ส่งผ่านไปถึงลูกนะคะแล้วก็เจอบ่อยๆเลยในคุณแม่ที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นอกจากหงุดหงิดแล้วนะคะบางคนเนี่ยก็
ค่ะ
อาจจะจับลูกเขย่าลูกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็
อา เมื่อไหร่จะหยุดร้องสักทีอา
ใช่ ในละครเลยนะคะ <laughs> เขย่าหรือไม่บางคนก็เขย่าด้วยความรักหมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าหมอเองก็มีประสบการณ์ว่าเคยเจอเคสเด็กเนี่ยที่เส้นเลือดฝอยในสมองเขาจะยังเปราะบางอยู่ตอนเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขย่าเนี่ยถึงกับเลือดออกในสมองนะคะเด็ก
<laughs> ค่ะ ค่ะ เพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะเล่นแรงโอ้ประเด็นนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าเท่าที่เจอเนี่ยบางทีอาจจะโมโหก็มีส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเหมือนไม่ทราบโยนลูกเล่นนะคะแล้วลูกก็สนุกนะคะก็หัวเราะเอิ๊กอักเอิ๊กอักอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบว่าเขย่าใช่นะคะก็ต้องระมัดระวังว่า
ค่ะ ก็ยิ่งทำใหญ่เลย ค่ะ
บางครั้งเนี่ยการที่เรารักลูกอยากส่งผ่านความรักให้ลูกสร้างความสุขให้ลูกบางทีก็ต้องดูที่ความเหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะความสุขกับ EQ มันไปด้วยกันไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ไปด้วยกันแต่อาจจะไม่ทั้งหมด
อา
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสุขเนี่ยก็คือความที่มีอะไรก็ตามที่ตอบสนองตรงกับความต้องการของเราใช่ไหมคะแต่
ค่ะ ค่ะ
EQ เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มขึ้นนิดนึงคือ
ค่ะ
เรารู้จักอารมณ์ตัวเองนะคะแล้วเรารู้จักอารมณ์ตัวเองและคนอื่นแล้วเราก็ต้องไปตอบสนองให้ตรงกับคนอื่นเพราะในบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นหมอตื่นมาตอนเช้าขี้เกียจมาทำงานจังเลยนอนแล้วหมออาจจะมีความสุขแต่คนไข้เนี่ยรออยู่เขาก็คงไม่มีความสุขกับเรานะคะคือ
อา อา อ้อ
EQ อาจจะเกี่ยวเนื่องไปกับคนอื่นด้วยแต่ถ้าความสุขเนี่ยมันเป็นความสุข
ค่ะ ของตัวเรา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความสุขของเราแต่ว่าไม่ควรจะเป็นความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น
ค่ะ
นะคะ
นั่นแหละค่ะงั้นต้องให้คุณหมอบอกแล้วว่าเราจะมาปลูกฝังนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลูกฝังเรื่องการสร้างความสุขให้กับลูกแบบถูกวิธี
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยว่าความสุขก็เราตอบสนองลูกทุกเรื่องก็เลยอยากให้ลูกมีความสุขอะมันเป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่าอาจจะต้องให้คุณหมอ
อืมค่ะ ค่ะ
เล่ามาตั้งแต่เล็กเลยจนโตว่าเราจะปลูกฝังความสุขยังไงค่ะ
ค่ะ
ที่ถูกวิธีอา
คือค่ะคือเป็นแต่ละช่วงวัยนะคะคือถ้าเกิดว่าอย่าง1ปีแรกเนี่ยหมอเองมองว่าเป็นเด็กเด็กเขาจะมีความต้องการตามธรรมชาตินะคะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นอิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในภาษาจิตวิทยาเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยคือหิวก็ต้องทานเปียกก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะปวดถ่ายก็ต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือใน1ปีแรกเนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอบสนองให้ตรงกับความต้องการเพราะบางครั้งหลายๆครั้งเราจะได้ยินคนโบราณบอกว่าอุ้ยร้องมากๆอย่าอุ้มเดี๋ยวติดมือ
อา ค่ะ อื ม เดี๋ยวเหลิงเดี๋ยวติดมืออา
ใช่เดี๋ยวเหลิงนะคะ หรือว่าหิวนมอย่าเพิ่งให้เลยให้รอก่อนฝึกการรอคอย
นั่น ทั้งๆที่หิวนะในขวบปีแรกอย่าไปทำอย่างนั้น
นะคะใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือวินัยหรือว่าฝึกการรอคอยหรือว่าไม่ต้องตามใจมากทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มได้ช่วง 10-11 เดือนก็ใกล้ๆ 1 ขวบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่พอหลังจาก1 ขวบแล้วโอเคเห็นด้วยค่ะว่า ความสุขก็ต้องเกิดจากความสุขที่มีขอบเขตนะคะแล้วก็ลูกอาจจะอยากได้อันนี้ถ้าเราหาให้ได้แล้วก็อาจจะให้เขารอนิดนึงนะคะก็เป็นการฝึกนะคะแต่อย่างไรก็ตามในขวบปีแรกเนี่ยตอบสนองทางสรีระทางกายภาพไปก่อน
ค่ะ ค่ะ นี่วัยเด็กเล็กแล้วในขวบปีแรกแล้วก็คุณหมอบอกว่าไปปลายสัก11-12 เดือนนะคะก็เริ่มแล้ว
ค่ะ
นะคะถ้าขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะคะเอาวัยเตาะแตะแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ก็วัยต่อแตะเนี่ยคือพวกนี้วัยนี้ก็จะเริ่มเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ
ค่ะ
อยากทำนู่นทำนี่เองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็เริ่มเรียนรู้บ้างนะคะในท้ายๆสักท้ายๆ3
อืม
ปี
ค่ะ
เริ่มเรียนรู้ที่จะแบ่งปันบ้าง
อ่า
นะคะทีนี้เนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะอยากเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีจริงๆนะคะก็คือ1
ค่ะ
ขวบเนี่ยจะสอนให้ลูกแบ่งปันแล้วบางทีก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับเขาว่าเขาไม่รู้จักแบ่งของเพื่อนเลยหรือว่า
ค่ะ เออ
ชอบแย่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะเรียนว่ามันเป็นพัฒนาการตามวัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องเข้าใจด้วย
นะคะต้องเข้าใจก็คือว่าไม่ต้องเร่ง
ค่ะ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีขอบเขตแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นลูกเขาจะมีความสุขที่เขาได้ control ตัวเอง
อืม
นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่าอยากดื่มนมสักแก้วหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะคุณแม่ถามว่าจะกินนมกี่แก้วลูกเอ้ยกินนมครึ่งแก้วหรือ1 แก้ว
อ่า
ถ้าเด็กที่ขี้เกียจเขาจะบอกกินครึ่งแก้วพอแล้วเพราะว่าอิ่มแทนที่เราก็ใช้แก้วใหญ่ขึ้นเลยค่ะอาจจะใช้แก้วใหญ่ขึ้นแล้วก็เทนมปริมาณเท่าเดิมมันก็จะกลายเป็นนมครึ่งแก้ว
อ่า อ่า ก็ครึ่งแก้วเหมือนกัน
นะคะก็คือว่าอันนี้มัน้ก็เป็นการ
โอ
คล้ายๆกับตามใจนิดๆแต่ตามใจแบบมีเทคนิค
อ่า
นะคะพอนมปริมาณเท่าเดิมไปอยู่แก้วใหญ่มันก็จะกลายเป็นครึ่ง
ค่ะ
นะคะหรือว่าอยากทานข้าวเอาช้อนสีแดงหรือสีเขียวแล้วลูกเด็กๆก็คือหอยได้เลือกนิดนึงแล้วก็ได้ตามใจเขาหน่อยค่ะ
อืม <laughs> ขอมีส่วนร่วมหน่อยนึง
นะคะก็คือต้องมีทั้งลูกล่อลูกชนอันนี้ไม่ได้เรียกว่าตามใจนะคะแต่ก็คือเขาเรียกว่าให้ช้อยเด็กให้ข้อเลือกทีนี้พอเด็กเนี่ยเลือกแล้วก็อยู่ในขอบเขตที่เราจำกัดให้แล้วเขาได้ทำ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
จะเกิดความสุขอย่างล้นเหลือแล้วก็จะเป็นพื้นฐานของเรื่องของ
ค่ะ
self-esteem คือความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจ๋งนะเนี่ยพ่อแม่เริ่มไว้ใจแล้วนะให้เลือกนู่นเลือกนี่เองแต่ถ้าแม่คนไหนอย่านู่นอย่านี่อย่าตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบว่า
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ ฉันไม่สามารถทำอะไรด้วยเองตัวเองได้
โอ้ไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ เขาก็จะแบบว่าจิตตกเป็นระยะระยะอยู่เวลาอยู่ใกล้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่จะแบบว่านู่นนี่นั่นตลอด
ค่ะ หมดเลย
นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูเด็กๆที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเงี้ยคือปล่อยให้มีอิสระบ้างแต่ในขอบเขตที่เราวาดไว้นะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขที่เขาสามารถ
ค่ะ ค่ะ
control ได้
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขอีกอันหนึ่งก็คือว่า to be acceptable ก็คือพ่อผู้ใหญ่ยอมรับเขานะ
ค่ะ
ยอมรับการตัดสินใจค่ะ
แล้วถ้าเด็กโตล่ะคะ
ค่ะสำหรับเด็กๆโตนะคะความสุขคงมีหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายทางใจนะคะก็คือว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะแสดงท่าทางแบบดีดาดีใจมากเวลาคุณพ่อคุณแม่ซื้อของที่เขาต้องการให้นะคะซึ่งอันนี้โอเคมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนเราเหมือนกันเราอยากได้ตุ้มหูเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามีคนซื้อให้เราเราก็มีความสุขนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่มองว่าเป็นความสุขภายนอก
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เป็นวัตถุ
เป็นวัตถุ
สุขจากวัตถุ
นะคะแต่ก็คงไม่ถึงกับว่าต้องส่งไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
คือเด็กเองคงต้องการหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่วัตถุอย่างเดียวเวลาก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับลูก
ค่ะ อืม ค่ะ
10-15 นาทีก็ยังดีในครอบครัวสำหรับครอบครัวที่อยู่ในเมือง
ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือว่าบางครั้งความสุขเนี่ยอาจจะเกิดจากอะไรก็ได้เด็กบางคนอาจจะมีความสุขจากการ วาดบางคนอาจจะมีความสุขจากการเล่นคนเดียวนะคะเพราะตัวเองเนี่ยเคยได้คำถามมาว่าคุณหมอคะคุณหมอบอกว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดลูกถึงจะฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา <chuckles>
ก็คือจะแบบว่าลูกจะไม่ได้อยู่คนเดียวเลยเหมือนเราอย่างเงี้ยนะคะ
จะไปร่วมตลอด ลูกนิ่งไม่เป็นเลย
ใช่ คือคุณแม่ต้องมีส่วนร่วมลูกอยู่คนเดียวก็ต้องเข้าไปถามแล้วเอาไหมลูกเล่นนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองมองว่าก็บางครั้งก็คือเลี้ยงเขาอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็การที่เราดูแลลูกใกล้ชิดเราจะรู้ว่าสไตล์ลูกเราเป็นยังไงแต่เด็กบางคนก็มีความสุขที่ไม่อยู่นิ่งจริงๆนะคะอันนั้นโอเคนั้นก็เราก็อาจจะชวนเขาทำกิจกรรมเขาก็อาจจะชอบแต่บางคนก็อาจจะมีเวลาให้เขาพักเงียบๆสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ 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 ความสุขนะคะที่เกิดขึ้นนะคะของลูกของเราเนี่ยนะจะเห็นไหมคะว่ามันเกิดขึ้นแต่ละคนมีความสุขที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าที่คุณหมอให้ข้อมูลเรามานะให้ข้อคิดดีๆให้ความรู้กับเรามาเนี่ยเอาไปปรับใช้ค่ะแล้วเราก็ไปสังเกตด้วยความใกล้ชิดนะคะว่าลูกๆของเราเนี่ยสุขเกิดจากอะไรแต่ก่อนที่ลูกจะเกิดความสุขจากอะไรมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าเรามีความสุขจากอะไรนะคะแล้วเราก็จะได้ไปปลูกฝังลูกของเรานะคะให้มีความสุขแบบสร้างสรรค์มีความสุขในหนทางที่เหมาะกับเขาด้วยนะคะยังไม่จบค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมนะคะมาพูดเรื่องของความสุขวันนี้คุณผู้ชมมีความสุขเหมือนกับดิฉันหรือเปล่าเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะ